ก็หลังจากตอนกลางคืนของวันที่ยี่สิบสองนะคะผมที่ผมกับเพื่อนผมเนี่ยได้ตามล่า monster กันเนาะพวกเราก็ตามล่า monster จนถึงเช้าเลยนะครับของวันที่ยี่สิบสามเลยเนาะแล้วตัวนี้เนี่ยผมกะจะเข้าไปตีมันเนาะแต่มันก็ดันระเบิดซะก่อนเนาะยังไม่ทันได้ตีเลยแล้วดูจากดาวที่ผมเสียไปคือ ผมมันเกิดจากที่ผมตี monster แบบไม่ได้ดูเลือดตัวเองเท่าไหร่เนี่ยตายไปหกรอบแล้วอะทุกคนมันเปลืองดาวค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย แล้วนะครับหลังจากที่พวกเราเนี่ยได้ตี monster กันจนถึงเช้าเนาะผมก็สังเกตได้ว่าพืชของพวกเราเนี่ยมันโตกันแล้วก็เลยได้ไปเก็บเกี่ยวผลผลิตทั้งหมดเลยเนาะแล้วไหนๆก็เก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยจะไม่ปลูกคืนเนี่ยมันก็น่าเสียดายเวลาใช่ไหมผมก็เลยจัดการปลูกคืนมันให้หมดเลยนะคะผม พอปลูกพืชอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมก็คิดอยู่ในหัวแล้วนะครับว่ารู้สึกว่าอยากสร้างบ้านให้มันเสร็จแล้วนะครับซึ่งในบ้านที่ผมคิดแบบอยู่ในหัวเนี่ย มันก็ต้องใช้ไม้ไผ่จำนวนมากนะครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปตัดไม้ไผ่แถวๆนี้เนาะซึ่งก็ใช้เวลาตัดไปทั้งวันเลยนะคะผมซึ่งก็ตัดตรงนู้นมั่งตัดตรงนี้มั่งเนาะตัดกับเพื่อนผมเนาะซึ่งใช้เวลาจนมืดเลยนะคะผมดูจากในวิดีโอแล้วเนี่ยก็น่าจะรู้กันนะคะผมพอเราตัดเสร็จเนี่ยผมนะครับก็ตัดสินใจที่มานอนนะครับเพื่อที่จะได้ไป สำรวจกันต่อในเช้าวันที่ยี่สิบสี่นะคะผม แล้วก่อนที่จะไปสำรวจกันนะคะผมเพื่อนของผมนะครับก็บอกผมว่าอาหารของพวกเราเนี่ยใกล้ที่จะหมดแล้วเนาะแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับผมเพราะว่าเราก็คงสำรวจไม่ได้นานมากมั้งนะคะผมพอได้อาหารมาเนี่ยผมก็หยิบไปให้เพื่อนของผมเลยนะเพราะว่าเพื่อนของผมต้องการอาหารอยู่นะตอนนี้ แล้วก่อนที่พวกเราทั้งสองคนเนี่ยจะไปลงถ้ำกันนะครับผมผมก็ลองแวะมาดู ห้องทำน้ำผึ้งของเพื่อนผมนะคะผมซึ่งมันจะผลิตน้ำผึ้งได้เนาะตามที่เพื่อนของผมบอกเลยนะคะผมก็มันจะช่วยสร้างน้ำผึ้งแล้วเราสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ในหลายๆด้านเนาะแล้วหลังจากที่พวกเราดูห้องทำน้ำผึ้งที่เพื่อนผมเพิ่งสร้างมาเนี่ยผมนะคะก็ได้เตรียมของนะครับเตรียมท็อตต่างๆเนาะเพื่อที่จะได้ไปลงถ้ำกันแบบไม่มี monster อะไรน่ากลัวเนาะซึ่งท็อตนะครับต้องใช้ฟางอะไรพวกนี้นะเส้นพืชเนาะแล้วก็กับไม้นะเพื่อที่จะเอาไป craft นะครับผมผมก็เลยหยิบมาจำนวนหนึ่งเนาะทั้งคู่เลยผมก็ไม่รู้นะมันต้องใช้เท่าไหร่นะครับก็เลยหยิบมานะครับแล้วก็ craft ซึ่งก็ได้สองกองพอดีเป๊ะเลยนะผมเดี๋ยวผมหยิบเกินมาหน่อยเนาะก็เลยเอาไปคืนนะครับผมและในระหว่างนี้นะคะผมก็รอเพื่อนของผมเนี่ย craft torch นะคะเพื่อที่จะลงถ้ำแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพวกเราก็ลงถ้ำกันเลยนะคะผมก็ค่อยปักไฟที่มันดับไปเนาะเพื่อเพิ่มความสว่างชั่วคราวในถ้ำกันก่อนนะคะผมเพื่อที่จะได้สร้างความปลอดภัยให้พวกเรายังไงล่ะและในระหว่างนั้นเองนะคะผมก็ได้เดินตรงมาบันไดเนาะเพื่อที่จะมารอเพื่อนของผมแต่ผมก็เหลือบไปเห็นแร่รูนพอดีนะคะผมก็เลยตัดสินใจที่จะปักไฟนะคะเพื่อที่จะขุดแร่รูนเนาะ ชึบพอขุดมาเนี่ยก็มีน้อง หินมัลตินะครับมาทักทายผมตั้งแต่แร่แรกที่ผมขุดเลยเนาะแหมเป็นการเปิดได้ดีจริงๆแล้วหลังจากที่ผมได้ขุดแร่แรกไปนะครับผมก็ขุดต่อไปเรื่อยๆเนาะแล้วปรากฏว่าตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นแหล่งรวมรูนเลยเนาะซึ่งผมก็ใช้เวลาขุดไปแป๊บเดียวนะครับผมแล้วพวกเรานะครับก็ขุดกันต่อเนาะซึ่งก็มีตรงนี้มั่งตรงนู้นมั่งซึ่งก็เป็นทั้งแร่รูนแร่ทองแดงแล้วก็ถ่านนะคะผมซึ่งมันจะจำเป็นต่อชีวิตพวกเรามากๆเลยนะคะผมแล้วก็มีอีกแร่หนึ่งนะครับก็คือแร่พวกแบบอวกาศอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็คือมันจะสามารถเอาไปสร้างเป็น แกนพลังงานของเครื่องวาร์ปได้นะคะผมแล้วก็แร่ที่พวกเราตามหามากที่สุดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น แร่มิทริลเนาะหรือเรียกง่ายๆก็คือแร่เหล็กนะครับแล้วระหว่างทางเนี่ยผมเดินอยู่นะครับก็ดันมาเจอกับเห็ดประมาณกลุ่มนึงเนาะแต่ผมรู้สึกว่ามันผมไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรได้ก็เลยขุดทิ้งไปให้หมดเลยนะครับแล้วนี่ก็เป็นเวลาผมใช้เวลา
A few moments later.
เกือบวัน หนึ่งในเกมเต็มๆเลยนะทุกคนซึ่งก็ใช้เวลานานมากๆนะครับผมแล้ว ถือว่าเป็นโชคร้ายของผมหรือเปล่าไม่รู้เนาะที่เดินเดินอยู่เนี่ยก็ตกลงมานะครับแต่ปรากฏว่าที่ที่ผมตกลงมาเนี่ยมันเหมือนเป็นเหมืองที่ใหญ่นะครับถือว่าใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะคะผมซึ่งนะครับแร่แรกที่พวกเราเจอเนี่ยหลังจากที่ผมนะครับได้ตกเหมืองลงมาเนี่ยก็เป็นแร่ที่พวกเราต้องการเลยนะครับก็นั่นก็คือแร่มิทริลหรือแร่เหล็กนั่นเองนะครับผมผมก็เลยได้ทำการขุดมันไปแต่ก็ดันโชคดีนะครับได้เจอเป็นฝูงแร่เหล็กเนี่ยที่ค่อนข้างไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผมก็สามารถขุดได้เรื่อยๆเลยนะ ซึ่งผมนะครับก็ใช้เวลาขุดไปไม่นานมากเนาะแล้วหลังจากนั้นนะครับพวกเราก็มาสำรวจกันต่อนะครับซึ่งก็เจอแร่มิทริลอยู่ด้านบนก็จะพลาดสายตาผมไปไม่ได้นะครับผมแหมสายตาดีขนาดเนี้ยก็ต้องขุดหน่อยแล้วแล้วอยู่ๆนะครับผมต่อบล็อกขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เจอแค่แร่นะครับดันเจอเป็นช่องแห่งแบบ มีแร่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ก็ไม่ได้ครบถ้วนอะไรมากเนาะก็เลยปักไฟนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนมาดูแล้วก็ช่วยกันขุดกันเลยนะครับผม กว่าจะขุดแร่กันเสร็จนะคะผมก็เป็นช่วงบ่ายของในวันที่ ยี่สิบห้า แล้วเนาะแต่ทุกคนยังจำเหตุการณ์นั้นได้ใช่ไหมครับที่ไข่ระเบิดเนี่ยมันระเบิดจุด save ของผมไปนะคะผมเลยทำให้ผมเนี่ยมาเกิดที่นี่เนาะซึ่งผมก็ใช้เวลาเดินทางไม่ได้นานมากประมาณสองชั่วโมงในเกมนะคะผมซึ่งพอมาถึงบ้านแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่ผมทำนะครับก็คือกดไปที่โต๊ะ craft นะครับผมเพราะว่าหลังจากที่พวกเรากลับมาจากถ้ำเนี่ยพวกเราก็ได้แร่มิทริลมาใช่ไหมครับผมก็เลย search ไปว่าเตานะครับผมเพราะผมต้องการเตาหลอมมิทริลนะครับผมนี่ผมได้มาแล้ว แล้วทำยังไงล่ะครับก็กดตั้งไปเลยนะแล้วทำการตั้งเสร็จปุ๊บก็รีบเอาไปเผาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมิทริลโลหะผสมทองแดงแล้วก็ ไทเทเนียมนะครับผมซึ่งก็ได้มาจำนวนนิดนึงเนาะไทเทเนียมแล้วระหว่างที่ผมรอนะครับผมก็ ไปทำอะไรบางอย่างนะ ไปเก็บของต่างๆนะครับผม ซึ่งระหว่างนั้นนะครับ แร่ของผมเนี่ยก็เผาไปเสร็จระยะหนึ่งแล้วนะ และหลังจากนี้เนี่ยผมกะจะคราฟโต๊ะรูนนะครับ เพื่อที่จะเอาอุปกรณ์ของพวกเราเนี่ยให้มันดีมากขึ้นนะครับ อุปกรณ์ไทเทเนียมของพวกเรานะครับ แต่ปรากฏว่าเพื่อนของผมเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวเขาคราฟให้นะครับ ก็เลยมานั่งตี monster รอเนาะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยตียากเหลือเกินเนาะ เลือดสี่ร้อย แต่ก็มันไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่เนาะ ก็เลยรีบไปตีกับมันจัดการจนเสร็จ หลังจากที่แต่ละคนทำธุระของตัวเองเสร็จนะคะ พวกเราก็มานอนนะคะ เพื่อที่จะได้ตื่นเช้ามาสดใสเนาะ และหลังจากที่พวกเราตื่นเช้ามาเนี่ย สิ่งแรกที่ผมทำนะครับ ก็คือมานั่งเก็บเกี่ยวผลผลิตที่มันโตเรียบร้อยแล้วเนาะ ซึ่งในตอนนั้นเองนะคะ ถ้าทุกคนยังจำตอนที่แล้วได้ที่ผมได้ปลูกสวนต้นไม้ไปเนาะ เอ้ย สวนดอกไม้นี่ เขานะครับ ก็คิดไอเดียออกนะครับ กะจะสร้างเป็นไก่วิ่งไวนะครับผม ผมก็เลยได้ขุดผลผลิตเพียงเท่านี้ แล้วก็กะจะออกไปตามหาพวกไก่นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เนาะ ส่วนใหญ่เจอเป็นเนื้อสัตว์ธรรมดาเนาะ ก็จะเป็นพวกเนื้อ เออ เออ มันเนื้ออัลปาก้าไม่ใช่เหรอ ทำไมมันยังเขียนว่าเนื้อหมูอยู่เลยนะ ซึ่งก็นับว่าเป็นโชคร้ายนะครับ ที่เราออกไปเนี่ย เจอไก่เพียงแค่ตัวเดียวเองเนาะ แต่พวกเรานะครับก็ได้เนื้อเรียกว่าหมูก็ได้นะตามชื่อเนื้อหมูนะคะมาจำนวนแปดชิ้นเนาะ ก็ถือว่าดีมากๆ แต่เพื่อนของผมเนี่ยบอกว่าแถวบ้านนะคะ มันมีไก่วิ่งไวนะ ผมก็เลยทำการหยิบมาลองดูนะครับ นี่มันจะเพิ่มความแข็งแรง หกสิบ นะครับ เมื่อรับประทานเข้าไปเนี่ยจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ระยะหนึ่งเนาะ ก็เลยจัดการซัดมันเข้าปากไปเลยเนาะ แล้วก็คือแบบวิ่งไวจริงๆนะ แล้วผมก็ใช้โอกาสนี้นะครับ กลับมานะครับ เพื่อที่จะขุดไอสถานีดวงดาวไปนะครับ เพื่อที่พวกเราเนี่ยจะได้สามารถไปโลกต่างๆ หรือย้ายไปที่อื่นๆได้นะครับผม และไหนๆก็กลับมาแล้วเนี่ย ผมก็เลยลองย้อนอดีตนะครับ กลับมาดูบ้านของตัวเองสักหน่อย ซึ่งก็รู้สึกว่ามันก็น่ารักดีนะฮะ อุ๊ย แต่เราเจอไก่นะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้สนใจอะไรไก่นะครับผม ก็เลยออกมาเนาะ ซึ่งผมนะครับก็เดินกลับ แล้วกว่าจะถึงบ้านเนี่ย ก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานใช้ได้อยู่เนาะ กว่าจะถึงก็ดูจากท้องฟ้าเนี่ย ตอนนั้นยังสว่างๆอยู่เลยเนาะ กลับมาถึงก็ทุ่มหนึ่งแล้ว พอกลับมานะคะ ผมก็ทำการหยิบไอ้เครื่องวาร์ปมาเลยนะคะผม แล้วผมก็ทำการวางลงไป แล้วก็วางสถานีดวงดาวที่ได้มาเนาะ แล้วผมนะครับก็บันทึกตำแหน่งฐานที่มั่นก็คือตรงนั้นเนี่ยจะเป็นที่เซฟนั่นเองนะคะผม แล้วผมนะครับก็ที่ผมบอกไปเนาะว่าแร่นี้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงเนาะ แล้วมันเอามาคราฟเป็นคอนโซลดวงดาวได้นะคะผม ก็เลยกดเข้าไปนะคะผม เพื่อที่จะเปิดใช้งานเนาะ แล้วหลังจากนั้นนะคะผมก็ อยากได้ชิ้นส่วนอัปเกรดเกรด เอ เนาะเพื่อที่จะได้ไปต่างโลกได้ แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ เรายังไม่เจอเกาะลอยฟ้านะคะผมเพราะว่าไอชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยต้องไปหาจากเกาะลอยฟ้าเท่านั้นนะครับ ย้ำว่าเท่านั้นเนี่ย ดังนั้นนะครับพวกเราทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ออกเดินทางกันนะคะ เพื่อที่จะสำรวจนะ แต่ออกมานะคะ พวกเราก็นะว่าโชคดีนะครับก็เลยได้มาพักผ่อนที่หมู่บ้านชาวประมงกันก่อนเนาะซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยผมก็นอน เพื่อที่จะข้ามไปอีกวันหนึ่งเลยนะคะพวกเราจะได้มีกำลังใจเดินทางกันต่อนะคะซึ่งผมเนี่ยกับเพื่อนผมก็เอะใจเล็กน้อยว่าทำไมเลือดมันลดนะคะแต่พวกเราไม่ได้สนใจอะไรแล้วพวกเราก็ออกเดินทางกันต่อนะคะผมซึ่งก็เป็นโชคดีมากๆเลยนะคะผมที่พวกเราได้เจอเกาะลอยฟ้ากันแล้วนะ แต่ก็กว่าจะเจอนะครับ ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ในเกมซะแล้ว ซึ่งก็ถือว่านานมากๆเลยทีเดียวนะครับผม และในช่วงแรกนะคะผมก็เดินสำรวจเกาะลอยฟ้าแถวนี้กันเลยนะคะผมจะได้รู้นะคะว่าวิหารมันอยู่ตรงไหนนะพอเราเจอวิหารเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมนะครับก็ตัดสินใจเพื่อที่จะต่อบล็อกขึ้นไปเลยเนาะอย่างแรกก็ต้องเล็งให้ตรงก่อนใช่ไหมจะได้ใช้บล็อกน้อยที่สุดนะคะผมแล้วผมก็จัดการต่อมันขึ้นไปเลยเนาะแล้วก็ถึงด้านบนในที่สุดนะคะผม แล้วผมนะครับก็ได้ขึ้นมาเหยียบบนเกาะลอยฟ้าเป็นครั้งแรกของซีซั่นนี้นะคะผมพอขึ้นมาอย่างแรกที่ทำเนี่ย แหมจะขาดอะไรไปไม่ได้นอกจากการปล้นของนะคะผมจากในกล่องเลยนะ แต่ผมนะครับก็เคยได้ยินมาว่าบนเกาะลอยฟ้าเนี่ยมันมีเทวดานะครับที่คอยขายของดีๆให้เราอยู่นะครับ ผมก็ตามหาเขานะครับ แต่ถามก็หาไม่เจอนะคะก็เลยคิดว่าคงไม่เจอแล้วมั้งก็เลยตัดสินใจที่จะขุดแร่ไทเทเนียมเนาะแล้วก็จะบอกให้นะครับว่าบนเกาะลอยฟ้าเนี่ยมีแร่ไทเทเนียมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยเนาะแล้วก็หาง่ายด้วย ซึ่งหลังจากที่ผมขุดบนเกาะนี้ไปทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะผมก็เจอเกาะนึงเนาะผมก็เลยตัดสินใจที่จะต่อไปดีกว่าเนาะโดยการใช้บล็อกหินนะครับ แต่อยู่ๆนะครับก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะผมก็จะกระโดดลงไปถึงเกาะนะครับ แต่ปุ่มกระโดดผมมันบั๊กโอ้แล้วก็ตกลงมาตายรอบแรกของเกาะลอยฟ้า แล้วปรากฏว่าเพิ่งเห็นว่าเกาะนั้นมันก็มีน้ำแล้วทำไมเราต้องใช้บล็อกด้วย เฮ้ย ก็จะเห็นอีกทีเนี่ยก็ ตกลงมารอบนึงแล้วนะ แล้วผมก็ขึ้นมายังเกาะเดิมนะครับผม แล้วผมก็ตัดสินใจนะครับ ที่จะใช้ทางนี้ทางเดิมเนาะไม่ต่อบล็อกใหม่ เพราะมันก็ค่อนข้างที่จะเปลืองแล้วใช่ไหม ก็เลยมาทางนี้นะครับผม แล้วก็ต่อบล็อกเพิ่มเติมเข้าไปนะครับผม เพื่อที่จะให้มันใกล้มากขึ้น และหวังว่าผมจะไม่ตกลงมาตายอีกรอบนึงนะ เพราะว่าถ้าตกลงมาตายอีกรอบนึงเนี่ยก็ไม่ไหวแล้วเนาะ แล้วผมนะครับก็ทำการกระโดดลงไปเลย ซึ่งก็เป็นอย่างที่คิดครับ ไม่ได้ตกลงมารอบที่สองเนาะ แล้วผมนะครับก็จัดการขุดแร่ทั้งหมดที่อยู่บนนี้เลยเนาะ แล้วอยู่ๆนะครับก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นอีกแล้ว ผมขุดแร่แล้วผมก็เดินลงไปกะจะเก็บ แต่ผมร่วงลงมา เออ ดูจากดาวก็คือผมตายไปสี่รอบแล้วนะ ตัดไปเยอะแล้วนะเนี่ย อืม กะจะมาเอาของดีๆ ก็ได้ของดีแหละ แต่ก็งอนนะเนาะ ผมก็เลยต้องปีนขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะ เพื่อที่กว่าจะปีนขึ้นไปถึงเนี่ยก็ดึกแล้วเนาะ ก็เลยนอนเลยนะคะผม แล้วก็มาในเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะผม พอตื่นเช้ามานะครับ อย่างแรกที่ทำก็เหมือนทุกวันเลยเนาะ ขุดเตียงนะครับ แล้วผมก็กระโดดตามสายน้ำลงมาเนาะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียดาวเพิ่มเติมเนาะ ดีกว่ากระโดดเดียวๆเลย พอพวกผมลงมานะครับ สิ่งแรกที่พวกเราเจอนะครับ ก็จะเป็นน้อง monster หมูป่าตัวนี้ กับน้องที่มาจากต่างโลกเนาะ กระโดดเล่นน้ำอยู่นะครับผม แล้วพวกเรานะครับก็ตัดสินใจนะครับที่จะวาร์ปกลับไปที่บ้านเนาะ โดยใช้สมุดวาร์ปนะครับผม แล้วพวกเราก็วาร์ปกลับกันเลยนะครับผม ก็มาถึงที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม พอกลับมานะคะ ผมก็ยังคิดไม่ค่อยออกเนาะว่าเราควรจะทำอะไรดี จนมาดูของในตัวของตัวเองนะครับ ก็นึกได้ออกว่าเรานะคะยังไม่ได้ใส่ชิ้นส่วนอัปเกรดประเภท เอ ลงไปเลยเนาะ แล้วพวกเรานะครับจะได้ไปต่างโลกกันแล้ว ผมก็เลยทำการนะครับ คลิกเข้าไปเลย เย้ แล้วเราก็ได้เกรด เอ แล้วเนาะ ซึ่งก็จะสามารถไปต่างโลกได้นั่นเองนะครับผม พอได้เสร็จแล้วเนี่ยผมนะครับก็มาเก็บแร่เก็บของอะไรกันให้เรียบร้อยเนาะ แล้วอยู่ๆนะครับเพื่อนผมนะครับก็เรียกให้มาดูตรงนี้นะ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับ จนผมเนี่ยได้มองไปที่ต้นไม้เนาะ ก็คือต้นไม้มันเหมือนลอยได้ใช่ไหม คือข้างล่างมันหายไปอ่ะทุกคน เนี่ยเนี่ยดูดิทุกคนคือ ต้นไม้เนี่ยข้างล่างมันหายไปเนาะ เพราะว่าเราเอาบล็อกอันนี้มาวางเนาะ พอขุดออกเนี่ย เอ้ย มันดันอยู่ซะงั้น ก็เลยลองให้เพื่อนผมวางใหม่นะ ว่ามันเป็นบั๊กชั่วคราวหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้สินาย อีกอันหนึ่งดิ เพื่อนผมเนี่ยก็เลยทำการขุดแล้วก็วางใหม่ เฮ้ย มันเป็นบั๊กของเกมทุกคน อย่างนี้พวกเราอาจจะสามารถสร้างอะไรที่เป็นลองหนได้นะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะ แล้วพวกเรานะครับก็เดินมาเผาแร่ไทเทเนียมที่พวกเราได้มาต่อเลยเนาะ เท่าที่ดูจากแร่ไทเทเนียมของพวกเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะผม ระหว่างเรามันเผาเนี่ยพวกเราก็มานอนนะคะ เพื่อที่จะมาในวันที่ สามสิบ เนาะ เพื่อที่จะออกเดินทางนะคะผม ซึ่งระหว่างเดินทางเนี่ยก็ดันมาเจอกับหนอนทรายนะทุกคน ซึ่งนะคะผมในหนอนทรายตัวนี้เนี่ยพวกเรานะครับก็ตีกันอยู่นานนะ ช่วยกันตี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 จนเลือดมันเหลือประมาณครึ่งหลอดอะแต่อยู่ๆนะครับมันก็ทำท่าแปลกๆเนาะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นอะไรนะ พวกเราก็ไล่ตีกับมันอยู่นะคะผม ตีไปตีมานะ แล้วผมก็ตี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  แล้วผมก็ตายเนาะ พอฟื้นมาอีกที อ้าว มันหายไปแล้วนะ แต่หายไปไม่ได้เข้าใจเท่าไหร่นะ วันนี้นะครับผมลืมบอกไปเนาะว่าพวกเรานะครับได้วางแผนว่าจะมาอัญเชิญบอสงู ซึ่งนะครับพวกเรานะครับก็ได้ครับไอตาอัญเชิญมาเรียบร้อยแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม นายนายเอาเลยไหมอะนาย เฮ้ย เอาไปเลย หนึ่ง สอง สาม นายนายแน่จริงนะ เออ กดเข้าไปได้แล้ว ไปหนึ่งสองสามเอาจริงเหรอนายเออเอาได้แล้วเลิกเล่นเถอะหนึ่งสองสามไป เรียบร้อยฮะก็ใส่ เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วฝนตกแต่เพื่อนของผมนะครับก็ได้เตรียมการมาดีเนาะก็เลยหยิบพลุฝนออกมานะครับกะที่จะจุดลงไปแล้วเราก็จุดลงไปเลย แต่ว่าฝนมันดันไม่ตกสิทุกคนเอ้ยไม่ใช่ฝนมันดันไม่หยุดนะ ก็ ทำไงไม่ได้นะคะผมเกมมันก็จะแหลกๆนิดนึงนะ แล้วผมนะครับก็ทำการเข้าไปเลยเนาะแต่มันก็ดันมีต้นไม้มากมายนะครับที่มาบังก็เลยกว่าจะเข้าไปได้เนี่ยก็โดนน้องแม่มดโจมตีจนตกลาวาตายไปหนึ่งรอบแล้วยังไม่ทันได้สู้กับบอสเลยนะเนี่ยเฮ้ยแต่ก็ไม่ได้อะไรมากนะครับผมก็โดนตีตายไปก็ไม่เป็นไรกว่าจะกลับมาเนี่ยบอสก็เหลืออยู่ครึ่งหลอดนะครับโอ้โหเพื่อนของผมเข้าไปตอนไหนยังไม่รู้เรื่องเลยนะนะเนี่ย แล้วผมนะครับก็ได้ทำการเข้าไปช่วยตีบอสงูขนนกนะครับผมแต่ส่วนใหญ่โดนเพื่อนมากกว่าเนาะเพื่อนผมตายไปแล้ว พอเราได้มานะครับเพื่อนของผมนะครับก็บอกให้เอาน้ำนะฮะ ลงนะครับเพื่อที่จะได้ดับลาวานะครับเผื่อเราจะได้ไม่เดินตกลงไปตายนะ แล้วผมนะครับก็ได้ทำตามที่เพื่อนผมบอกเนาะพอได้วางน้ำเสร็จแล้วเนี่ยพวกเรานะครับก็เข้าไปช่วยตีบอสงูกันเลยแล้วบอสงูก็ได้ตายลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเย้บอสตัวแรกในเกมของเราได้ตายแล้ว แล้วผมนะครับก็ขอให้เพื่อนผมเนาะโยนสิ่งที่บอสงูขนนกให้เรามานะซึ่งก็จะมีอยู่สามอย่างด้วยกันนะอย่างแรกนะครับก็จะเป็นแก่นผลึกสายฟ้าฟาดนะก็คือใช้กับไม้เท้าเนาะแล้วมันจะสามารถพ่นเป็นสายฟ้าฟาดได้อย่างที่สองนะคะเป็นขนปีกพญานาคนะครับจะได้มาสิบสองอันนะครับสามารถคราฟเป็นปีกได้แล้วอย่างสุดท้ายนะคะเป็นเมล็ดพันธุ์ต้นศักดิ์สิทธิ์เนาะซึ่งถ้าเอาไปปลูกเนี่ยพวกเราจะได้ของดีเลยนะซึ่งนะครับอยู่ๆนะคะเพื่อนของผมเนี่ยก็มาตีก็ไม่เข้าใจคืออะไรนะจนกระทั่ง งู ได้รูปปั้นงูมาด้วยนะคะผมคือแบบเฮ้ยมันสวยแล้วอลังการมากนะ แล้วพอเราได้มานะคะผมก็ทำการวางสถานีดวงดาวเลยเนาะเพื่อที่เวลาไปไหนมาไหนนะครับเวลาจะฟาร์มของที่นี่นะไม่ต้องเดินมาให้ไกลให้เหนื่อยใช่ไหมพวกเรานะครับก็เลยตัดสินใจที่จะวางสถานีดวงดาวตรงนี้เลยนะคะผมซึ่งของในตัวของผมนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากเนาะ ไม่หมายถึงว่าไม่ได้มีช่องว่างให้เก็บของอะไรเยอะมากนะคะผมก็เลยสิ่งแรกที่ทำเนี่ยก็เลยเดินไปตัดไม้ตรงนี้ก่อนเนาะเพราะว่ามันจะได้มีโอกาสไปสู้บอสงูขนนกในรอบหน้าได้ด้วยเนาะใช้โอกาส ใช้ให้เป็นประโยชน์เนาะใช้ทุกอย่างในนี้ให้เป็นประโยชน์เนาะแล้วผมก็ตามตัดทั้งสองด้านเลยเนาะแล้วพอตัดเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนของผมก็วาร์ปไปก่อนนะคะขอไปเก็บของก็ต้องตามนั้นค่ะเพราะว่าผมเองเนี่ยช่องเก็บของเนี่ยไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับก็เลยตัดสินใจกลับบ้านกันมาสองคนนะคะเพื่อที่จะมาเก็บของก่อนนะคะผมซึ่งพอกลับมาเนี่ยฝนมันก็ไม่ได้ตกเนาะก็รู้สึกแบบ ไม่แสบหูแล้ว นะครับ แล้วพอเสร็จแล้วนะ พวกเรานะครับก็มาเก็บของกันต่อเนาะ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ ขึ้นสถานีดวงดาวไปก่อนเลย แล้วผมนะครับก็ค่อยตามไปนะครับผม และอย่างแรกนะครับ หลังจากที่ผมไปถึงเนี่ย ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ นอกจากทำการไปปล้นของที่อยู่ในนี้ทั้งหมดเลย จะเรียกว่าปล้นก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าวิหารนี้เนี่ย พวกเราเป็นคนสร้างเองนะคะผม หมายถึงใช้ไอ้ตราอันนั้นสร้างอะนะ แล้วนะครับ ระหว่างเก็บของอยู่ดีๆเนี่ย มันก็มืดนะคะ พวกเราก็เลยทำการนอนเลยเนาะ แล้วก็มาในเช้าวันที่ สามสิบสอง แล้ว เนื่องจากในวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ กว่าจะมาเนี่ยก็มืดแล้วเนาะ ก็เลยไม่ได้ค่อยเก็บของเท่าไหร่นะครับ ในวันที่ สามสิบสอง เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเก็บของ แต่อยู่ๆก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเนาะ ผมกระโดดกะจะไปเก็บต่อ แต่ผมก็ตกลงมาตายเนาะ ซึ่งก็ถ้าดูจากดาวเนี่ยผมตายไปห้ารอบเลย เฮ้ย ตายหลายรอบจริงๆซึ่งในระหว่างนั้นเองนะคะ ผมก็ตระหนักได้ว่าของในตัวของผมเนี่ยมันเต็มแล้วเนาะ ผมนะครับก็เลยทำการวับนะครับ เพื่อที่จะกลับบ้านของเรานะครับ ซึ่งพอกลับมาแล้วเนี่ย ผมก็ทำการเดินไปที่กล่องเลยเนาะ เพื่อที่จะได้เก็บของนะครับผม แล้วพอผมกับเพื่อนผมนะครับ เก็บของกันเสร็จเนี่ย ผมก็นึกได้ว่า เอ้ย พวกเรามีเมล็ดพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่นะ นะคะผม แล้วผมนะครับก็เลยทำการที่จะปลูกต้นเมล็ดพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะผม แล้วอย่างแรกนะครับ ก็คือเราต้องขุดดินนะคะ เพื่อที่จะวางน้ำก่อนเนาะ ถ้าไม่มีน้ำเนี่ย มันก็จะไม่มีความชุ่มชื้นใช่ไหม มันก็จะไม่โตนะคะผม ผมนะครับ ก็เลยได้เอาน้ำนะครับ มาวางไว้ แล้วระหว่างรอให้ดินชุ่มชื้นนะคะผม ก็เกือบจะมืดเลยเนาะ แต่พอชุ่มชื้นเสร็จแล้วเนี่ย ผมนะครับ ก็ได้นำเมล็ดพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ มาปลูกไว้เลยเนาะ ซึ่งข้อมูลของเขานะครับ ก็คือให้ปลูกในหลุมดินที่มีพื้นที่กว้างและต่ำเนาะ ซึ่งก็ค่อนข้างที่น่าจะตรงโจทย์อยู่นะ แต่ผมนะครับก็เหลือบไปเห็นด้านหลังนะครับ ว่ามันมีไฟอยู่อันนึงเนาะ ผมก็เลยทำการขุดนะครับ แล้วผมนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ในตัวทำไม ก็เลยได้ทำการวางลงไป แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ สามารถติดตามดูได้ที่ช่องของผมเลยนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้ดูตอนที่ หนึ่งถึงสาม เนี่ย สามารถดูที่ช่องผมได้เลยนะคะผม ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย